พระคัมภีร์ประกอบด้วยพระวจนะคำพยากรณ์ พระเจ้ากำหนดสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตไว้ล่วงหน้าตั้งแต่ก่อนเนรมิตสร้างและทรงทำพระราชกิจการไถ่ตามที่พยากรณ์ไว้ในพระคัมภีร์ ชีวิตมนุษย์นั้นก็ไม่ต่างกัน เพราะฉะนั้นหากเราไม่เชื่อคำพยากรณ์เราก็จะไม่ได้รับความรอด พระเจ้าทรงเป็นความสว่างของเรา เมื่อบุตรแห่งความสว่างออกไปทั่วโลกฉายแสงแห่งชีวิตเทศกาลปัสกาและแสงแห่งความรอดของพระเจ้าพระอันซังโฮงผู้คนทั่วโลกต่างกำลังหลั่งไหลเข้ามาสู่ซีโยน บัดนี้คำพยากรณ์ที่ว่าบรรดาประชาชาติจะมาผู้เล็กน้อยที่สุดจะเป็นตระกูลและผู้นิดที่สุดจะเป็นประชาชาติอันมีอานุภาพก็กำลังสำเร็จอยู่ มีคริสตจักรอยู่มากมายทั่วโลก อย่างไรก็ดีคริสตจักรของพระเจ้าคือคริสตจักรเดียวที่สำเร็จทุกคำพยากรณ์อันมีพระคุณ คือให้บัพติศมาในพระนามของพระบิดา พระบุตร และพระวิญญาณบริสุทธิ์ และร้องเรียกพระนามของพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระผู้ช่วยให้รอดของเรา เราต้องเชื่อในคำพยากรณ์ค่ะ พระเจ้าตรัสว่าคำของเราซึ่งออกไปจากปากของเราจะไม่กลับมาสู่เราเปล่า แต่จะสำเร็จผลซึ่งเรามุ่งหมายไว้ เราไม่ควรอ่านหรือฟังพระคำในพระคัมภีร์อย่างเดียว มีกล่าวไว้ค่ะว่าขอความสุขจงมีแก่บรรดาผู้ที่ถือรักษาข้อความที่เขียนไว้ในพระคัมภีร์ พระคัมภีร์เป็นหนังสือที่ให้เห็นทางไปสู่ความรอด พระเจ้าอธิบายไว้ในพระคัมภีร์ว่ามีสองทางด้วยกัน ทางหนึ่งไปสู่ความพินาศ อีกทางหนึ่งไปสู่ความรอด พระเจ้าสงสารทุกท่านที่ทำบาปซึ่งสมควรต้องตายและถูกขับไล่ออกจากสวรรค์ พระองค์จึงเสด็จมาสู่โลกนี้ในสภาพมนุษย์มิต่างจากท่านทั้งหลาย ทั้งทรงสั่งสอนเราถึงทางไปสู่สวรรค์ด้วยสัจธรรมแห่งชีวิต เทศกาลปัสกาและเจ็ดเทศกาลในสามกลุ่มวาระ พระเจ้าทรงแบกรับความบาปแห่งความตายแทนท่านแล้ว แต่กว่าที่ท่านจะเข้าสู่สวรรค์ ท่านต้องกลับใจใหม่ ถือรักษาพระวจนะของพระเจ้า และฝึกฝนตนตามแนวทางพันธสัญญาใหม่ก่อนค่ะ เราต้องมีจิตใจของความรักที่สวยงาม เชื่อฟังทุกคำสั่งสอนในพระคัมภีร์ เช่น รักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง จงถือว่าคนอื่นดีกว่าตัว จงมีน้ำใจต่อกัน จงอดทนจนถึงที่สุด เมื่อนั้นเราก็จะเข้าไปสู่สวรรค์ได้ค่ะ พวกเราต้องตั้งใจฟังพระวจนะของพระเจ้าให้ดี และประกาศทางไปสู่ความรอดให้กับทุกคนค่ะ ผู้คนฟังพยากรณ์อากาศแล้วก็เตรียมตัวให้พร้อม เหมือนกันเราจะผ่านสถานการณ์ที่ยากลำบากไปได้ง่ายๆ หากมีคนแจ้งให้เราทราบล่วงหน้า พระคัมภีร์ก็ได้แจ้งให้เราทราบถึงภัยพิบัติที่จะเกิดขึ้น เพื่อปกป้องเราจากภัยพิบัติเหล่านั้นด้วย ผู้เผยพระวจนะที่แท้จริงต้องสอนคนทั้งหลายให้เข้าใจพระวจนะของพระเจ้า ทำหน้าที่ปกป้องเขาให้พ้นจากเหตุการณ์ที่ยากลำบากและให้เขาได้รับความรอด มีเขียนไว้ว่าดวงอาทิตย์แห่งความชอบธรรม ซึ่งมีปีกรักษาโรคภัยได้จะขึ้นมาสำหรับผู้ที่เรียกและยำเกรงพระนามพระเจ้า ปัสกาซึ่งเป็นตราประทับของพระเจ้าจะรักษาผู้คนให้หายจากภัยพิบัติค่ะถ้าเราถือรักษาปัสกาพันธสัญญาใหม่ พระเจ้าจะประทับอยู่ภายในเรา เมื่อภัยพิบัติมาถึง ก็จะผ่านเว้นเราไป เพราะเห็นเนื้อและโลหิตของพระเจ้า พระเจ้าจะให้ผู้ที่อยู่ในพระสัญญาของพระองค์ ไปท้องฟ้าใหม่และแผ่นดินโลกใหม่ คำพยากรณ์นี้จะเกิดขึ้นจริงอย่างแน่นอนค่ะ เราทั้งหลายเข้ามาสู่สัจธรรมเพราะเราเชื่อในคำพยากรณ์ว่าเราจะได้รับชีวิตนิรันดร์และเข้าในสวรรค์ เพราะฉะนั้นเราต้องเตรียมตัวรับความรอดและแจกอาหารแห่งชีวิตสัจธรรมเทศกาลปัสกาให้กับคนที่กำลังจะตายเพราะภัยพิบัติ เราต้องรีบส่งต่อสัจธรรมชีวิตให้เร็วอย่างน้อยหนึ่งคำ เพื่อพวกเขาจะได้เตรียมพร้อมหลีกเลี่ยงภัยพิบัติให้ทันไม่ใช่หรือคะ ซีโยนเป็นสถานที่ที่พระเจ้าประทานขนมปังและเหล้าองุ่นปัสกาคืออาหารแห่งชีวิตแก่เรา ขอให้เราสอนพวกเขาให้มาสู่ซีโยนอย่าล่าช้าด้วยกันนะคะ หากเรานำทางคนเป็นอันมากมาอยู่ฝ่ายพระเจ้า พระองค์จะประทานบำเหน็จที่ส่องสว่างดุจดวงดาวในท้องฟ้าให้แก่เรา ไม่มีใครจะแย่งเกียรติยศนั้นไปจากท่านได้ ข้าพเจ้าหวังว่าทุกท่านจะนำทางคนเป็นอันมากไปสู่สวรรค์เป็นผู้เผยพระวจนะที่แท้จริงที่จะส่องสว่างตลอดไปเป็นนิจค่ะ